สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang 5 เหตุผลที่ควรบูชาพญานาค พญานาคราชเป็นเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติ มีอิทธิฤทธิ์เรียกทรัพย์สินเงินทอง เรียกโชคลาภ การบูชาพญานาคเหมือนน้ำซึมบ่อทราย ดลบันดาลให้ผู้ศรัทธาสมความปรารถนา ขอพรสิ่งใดจะได้สิ่งนั้น อย่างไม่น่าเชื่อจะทำให้มั่งมีขึ้นโดยเร็วพลัน ได้มีทรัพย์สินเงินทอง สมบัติทั้งหลายทั้งปวง จะได้มาแบบไม่รู้ตัว มีเงินทองรวยขึ้นอย่างทันตาเห็น ได้โชคแบบไม่คาดคิด ไปแห่งหนตำบลใดจะประสบแต่ความสุขสวัสดี มีความร่มเย็นเป็นสุข พ้นจากอันตราย ความเชื่อของอานิสงส์จากการบูชาพญานาคราช 1. จะทำให้ร่ำรวยขึ้นโดยเร็วพลัน สมบัติทั้งหลายทั้งปวงจะหลั่งไหลมาให้ท่านแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว หรือไม่เคยคาดคิดมาก่อน เพราะพญานาคราชเป็นเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติมหาศาล 2. จะทำให้มีความผาสุกร่มเย็นปกป้องคุ้มครอง ให้พ้นจากอันตรายสารพัด มีชีวิตที่ราบรื่น สุขทั้งกายทั้งใจ เหมือนน้ำเย็นห่อหุ้มไว้ตลอดเวลา เพราะพญานาคราชเป็นเจ้าแห่งความร่มเย็นผาสุก จะทำให้มีเสน่ห์ มีเมตตามหานิยม มีแต่คนรักคนหลง ไปทางไหนทิศใด ก็จะมีแต่คนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ เพราะพญานาคเป็นเจ้าแห่งเสน่หากามคุณ 3. จะทำให้ได้ในสิ่งที่ปรารถนา พญานาคเป็นเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ อยากได้เงินเดือนเพิ่ม อยากก้าวหน้าในอาชีพ อยากได้บ้านใหม่รถใหม่ อยากประสบความสำเร็จ อยากได้โชคลาภ ให้บูชาพญานาค แล้วขอพรจะได้สิ่งนั้นอย่างเหลือเชื่อ เกินกว่าที่ใครจะคาดถึง 4. อยากเติบโตในอาชีพการงาน อยากมียศถาบรรดาศักดิ์ อยากเป็นเจ้าคนนายคน อยากมีอำนาจบารมี มีผู้คนนับหน้าถือตา ต้องหมั่นบูชาพญานาคราช เพราะพญานาคราชเป็นเจ้าแห่งอำนาจบารมี อยู่เบื้องหลังของการสร้างอาณาจักรโบราณทั้งปวง ผู้ปกครองอาณาจักรแต่โบราณ ล้วนแต่ผูกพันกับพญานาคราชทั้งสิ้น 5. อยากมีโชคลาภ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ให้มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา ต้องบูชาพญานาคราช เพราะพญานาคราชเป็นเจ้าแห่งโชคลาภ ผู้คนต่างบูชาพญานาคราช เพื่อขอโชคลาภ หลายคนบุญมาฟ้าเปิด บังเกิดโชคลาภร่ำรวยเข้าขั้นเศรษฐีมหาเศรษฐี และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ